โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ Solo Portal ด่าน เจ็ด บาปนั่นเองนะครับ ซึ่ง Portal นี้ก็จะมีโอกาส drop ตัวละครระดับ Secret หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเมอร์ลินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครที่เราจะใช้กันบ้างนะครับ ก็นี่ครับ ตัวละครที่เราจะใช้ก็จะมีเมทัลไนนะครับ ผมใช้เป็นตัว damage เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ relic นาฬิกาทรายหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใส่เป็น relic ที่เราคิดว่ามันแรงที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มเงินตัวหนึ่งนะครับ Speed Wagon แล้วก็ซากุระครับ แล้วก็เวนดี้เอาไว้ buff damage ของอ่า damage เวทนะครับ แล้วก็ตัว slow หนึ่งตัวอ่าตัว slow นี่ผมจะใช้เป็นคาตาคุรินะครับ ถ้าใครมีเอมิเลียก็ใช้เอมิเลีย ถ้าใครมีอ่าโทโดกิก็ใช้โทโดไปก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมีคาตาคุริเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่ามันจะเล่นยังไง โอเคครับ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เอาผิดด้าน เราจะมาเล่นกันตรงนี้นะครับ อ่า wave ที่หนึ่งก็วาง Speed Wagon ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะวางตรงไหน แล้วก็รอ wave ถัดไปได้เลยนะครับ wave ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ เราก็วาง Speed Wagon เหมือนเดิม อ่าให้ผมวางให้มันแบบเนียบเนียบนิดนึงนะจะได้สวย อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าไม่มี buff เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาตัวท่าแสงมาเล่นด้วย ก็จะใช้แต่เมทัลไนท์เลยนะครับ คือเมทัลไนท์นี่ก็ผ่านได้แล้วนะครับ อืม โอเค วางครบสามตัวเรียบร้อย แล้วก็รอ wave ที่สี่นะครับ เราจะวางเมทัลไนท์ตรงนี้นะครับ ใน wave ที่สี่ เพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะคุ้มนะครับ หรือว่าตรงนี้ดี เอาตรงนี้ดีกว่า ก็วางเมทัลไนท์ไปตัวหนึ่ง แล้วก็อัพ Speed Wagon อันนี้เป็นขั้นหนึ่งนะครับ ใน wave ที่ห้าเนี่ยก็วาง Speed Wagon เพิ่มตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็วางซากุระนะครับ อ่า แล้วก็มาอัพ Speed Wagon ในนี้อีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า wave ถัดไปเนี่ยผมก็จะวางคาตาคุริเอาไว้ slow นะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้ผมวางไปแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพ Speed Wagon ตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวพอได้เงินมาเนี่ยนะครับ ก็มาวางไอคาตาคุริอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่วางตัว slow ตรงนี้เพิ่มตัวหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็พอ wave ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็วาง slow ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอัพ Meta Knight อันนี้ขั้นหนึ่งแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยก็มาอัพ Speed Wagon เหมือนเดิมนะครับ บอสตัวแรกก็มาแล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าจะตีตายหรือเปล่านะครับ น่าจะตายแหละ <laughs> น่าจะตายแหละมั้ง ที่เราวางตัว slow ที่แบบมันเป็นมุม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 อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันจะเดินรอบอันนี้นะครับ ที่เราวาง slow เนี่ยก็คือจะทำให้มอนเนี่ยมันเดินครบรอบเนี่ยช้าลงนะครับ เพราะว่าพอมอนมันเดินมาถึงตรงนี้ครบรอบนึงแล้วใช่ไหมมันก็จะมาเดินทางนี้ต่อครับ อืม มันก็เลยแบบว่าช่วยได้นิดนึง พอเราได้เงินมาเนี่ย wave ที่แปดก็มาอัพ Meta Knight นะครับ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเงินมาอัพ Speed Wagon ตัวนี้นะครับ อ่ะบอสตัวแรกจะตายแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ถ้าได้เงินมาแล้วก็อัพให้เรียบร้อยนะครับ Speed Wagon โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อัพ Meta Knight ขั้นนี้แล้วก็มาอัพ Speed Wagon ตัวหนึ่ง อันนี้ wave ที่เก้านะครับผม อัพ Speed Wagon max ละตัวหนึ่ง เดี๋ยว wave ต่อไปนี่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ เป็นตีสองฮิตเนาะ คือถ้าอัพเป็นขั้นนี้ก็จะสบายหน่อยนะ เพราะว่ามันตีสองฮิตเนาะ สังเกตได้ว่ามันจะมีตัวละครที่แบบติดโล่นะครับ แล้วก็มีโล่เหลืองด้วย อันนี้คือแม่งน่ารำคาญมากนะครับ ตัวพวกนี้โอเคนะครับ wave ที่สิบก็อัพ Meta Knight ให้เป็นโจมตีแบบเลเซอร์นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมวางเวนดี้ไปด้วยนะครับ รอ buff ถ้าเกิดว่า Meta Knight มันเริ่มตีไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะวาง buff ไป เงินที่เหลือนี่ก็มาอัพ Speed Wagon ต่อเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผม buff เลย ตายหรือเปล่า โอเค ตายนะครับ นี่ พอได้เงินมานี่ก็มาอัพ Meta Knight ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพข้างหลังอันนี้เป็นขั้นหนึ่งนะครับ ให้มันช่วยๆกันตีเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ตายเอา นะครับ รอเงินอีกนิดนึง อัพอันนี้เป็น max ตัวที่สองของเรา โอเค เรามาดูกันนะครับว่าบอสจะตายหรือเปล่า น่าจะตายแหละ โอเคครับ ตาย buff เวนดี้ด้วย โอเคนะครับ ก็อย่าลืมมาอัพเมทัลไนท์ไปหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะตีไม่ตายเนาะ นี่ครับ เสียวหลุดมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมอัพเปกขั้นหนึ่งเลยนะครับ อ่า พอถึง wave อันนี้ตัว slow มันจะเหลือตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้อ้าวเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ น่าจะตรงนี้ โอเค ผมจะขายตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวาง slow ตรงนี้นะครับ อืม โอเค perfect คลิปวิดีโอนี้ผมจะพยายามไม่ตัดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยาวหรือว่าผมไม่ได้พูดเนี่ย แล้วปล่อยให้คลิปมัน <laughs> ปล่อย ปล่อยให้คลิปมันแบบไปเองก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่อยากจะ ตัดเยอะนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างละเอียดนะครับด่านนี้ ก็คือยากพอสมควรแหละ โอเคนะครับ wave ที่ สิบสาม เนี่ยผมก็ อัพเมทัลไนท์ให้มันเป็นโจมตีแบบว่าหลายๆคิดแล้วนะครับ วง เอ โอ อี ก็จะใหญ่มากแล้วก็ damage นี่ก็ แปดหมื่น แล้วนะครับ เราอย่าลืม buff เวนดี้ให้มันด้วยนะครับ จะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไว้ครบสามตัวนะครับ เราก็ buff วนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็อัพ Speed Wagon ทุกตัว max เรียบร้อย โอเค ถ้าเกิดว่าไอตัวเนี้ยของทุกคนมันหลุดนะครับ ก็แบบว่า ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ คือไม่ต้องเล่นตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ อาจจะไปปรับเออวิธีการเล่นนะ เพราะว่าไอตัวนี้คือแม่งอึดมากนะครับ แล้วมันน่ารำคาญมาก เนี่ยคือตายแล้วมันก็จะปล่อยไอเด็กอ่ะ มันจะปล่อยร่างเด็กของมันออกมานะครับ คือแม่งมีเกาะแล้วแม่งก็แบบเลือดเหลืองอ่ะ แล้วคือแม่งแม่งอึดมากนะครับ เออ คือแม่งโคตรเกลียดแม่งอ่ะเวลาเล่นอ่ะ โอเคครับ แล้วก็มา อัพเมทัลไนท์ตัวที่สองของเรากัน อัพให้ตัวแรกเนี่ยมันตีเป็นอ่าขั้นที่แบบว่าเป็นบิไซนะครับ นี่ขั้นนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็อัพให้เป็นเหมือนตัวแรก แล้วเดี๋ยวก็จะสลับกันอัพแล้ว โอเค อัพเมทัลไนท์ไป อันนี้แล้วก็ buff วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าพยายามอย่าให้มันขาดนะครับ เดี๋ยว damage มันจะหายเนาะ เวลากดเนี่ย เวลากด buff เนี่ยก็ระวังกด โดนไอ้นี่นะครับ เนี่ยโดนในเครื่องบินของมันเนี่ย ผมกดโดนอย่างบ่อยเลย โอเคนะครับ อันนี้ตัวที่สองผมก็ตีเป็น แบบว่า ขั้นนี้เรียบร้อยนะครับ ขั้นสุดท้ายโจมตีเป็นกลวยแล้วก็ไหลฮิตแบบนี้คือค่อนข้างโกงครับ คือเก่งมากนะครับเมทัลไนท์นี่ เอาไปด่านไหนก็คือผ่านทุกด่านนะผมบอกเลย <laughs> ยกเว้นไอ้ด่านที่มันมีโล่เวทเยอะๆอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับ นี่เรา buff เวนดี้วนไปอย่างนี้นะครับ
East and the west, racking up on my bread, uh, power on me, I'm feeling just like a Tesla.
อ่า
Too much tree, smoke is making my chest hurt.
โอเคครับก็
Girl on me, I'm thinking I should arrest her.
ถ้าได้เงินมาเนี่ย ก็ผัดกันอัพอย่างนี้ครับ
Hey, I'm thinking I should arrest.
wave หนึ่งก็อัพตัวหนึ่ง wave หนึ่ง อัพตัวหนึ่ง
All night long, she putting me to the test.
อัพตามไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับ
Got a lot on, I'm trying to take out the rest. Cleaning up my lines, and sending them but the best. Hey girl, the cutest that I seen. So bad I'm not using my Visine. Gotta get it likely or I'm ending my life. So beautiful, like it in my dreams. Hey boom, hollering at you. Not rude, I'm just trying to be your dude. So what I gotta do is just see how that ass move. So beautiful, sorry to be crude. Yo, B, I'm making the next move. And no me, I'm nothing but just smooth. Low seats, I'm setting the right mood. All these other rappers, they talking, they just fool. Hey, I'm talking to just you. You talking to one dude. You rocking with one dude. And if I get it right, then I'll turn off the lights soon. Hey girl, you wanna be my world? Get showered, diamonds and some pearls. Not trying to make you my night girl. I'ma treat you right like I'm a night girl. Hey fam, I'm trying to be your man. Me talking to you is God's plan. No, I don't want a one night stand. Take you round the world, just grab on my right hand. Yo, I'm actually gonna kill us, I think.
นี่ครับ ไอตัวที่ผมบอกว่าแม่งอึดๆเนี่ยคือ คือมันอึดจริงนะดูดิ เนี่ย อันนี้คือร่างมันยังไม่แตกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบบตัวเล็กๆของมันอีก เนี่ย คือแม่งน่ารำคาญมากนะครับ อืม เนี่ยแล้วคือออกมาเยอะมากนะครับ แบบโคตรน่ารำคาญอ่ะผมพูดจริง ถ้าเมทัลไนท์ใครเนี่ยตีไม่แรงก็ ก็ตีมันไม่ตายอะครับ แบบว่าเวลไม่เต็ม เวลไม่เต็มอะไรอย่างงี้ คือตีมันไม่ตายเลยนะครับ เอ้ย กดไม่โดนวะ โอเค อันนี้ก็อย่าลืม buff ให้แบบว่ามันตรงๆด้วยนะ พยายามกดให้เร็วนะครับ buff ไม่งั้นเดี๋ยว damage มันหายเนาะ มันจะตีตัวนี้ตายช้านะครับ
Shy little frogs singing along to this fun tune. Shy little frog sitting in my room. You look so nice, looking very cool. Singing along to this fine tune. Bright as the stars in the sky with the moon. You warm my heart, got rid of my pain. Your sound of life makes me A-OK.
พอมาใน wave สุดท้ายเนี่ยก็ขาย Speed Wagon ทิ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารออัพนี่เลยครับ โอเค โอ้ยมันดูยากมากเลยนะครับทุกคน คือแบบกดไปก็โดนไอ้เครื่องบินจิ๋วๆของมันเนี่ย ผมอัพถึงขั้นที่มันแบบเกือบสุดท้ายนะครับ นี่ขั้นที่สิบสองนะครับ อัพเกรดสิบสองเนี่ยสองตัวนะครับ ยังจะตีพวกนี้ไม่ตายเลยนะครับ คือแม่ง <laughs> โคตรน่ารำคาญนะเนี่ยไอตัวอ้วนๆเนี่ย โอเค เหลือบอสตัวสุดท้ายละ เอออันนี้คือ บอสตัวนี้ก็พอๆกันนะครับ มัน stun หมู่เลยนะครับเนี่ย แล้ว stun โคตรนาน แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวก็ตายแล้ว ผมว่านะ ไอไอลูกน้องมันอะไอตัวอ้วนๆอะผมว่านี่ฆ่ายากกว่าบอสนี่อีกนะครับ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการ solo portal ด่านเจ็ดบาปอันนี้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Goodbye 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 goodbye.